ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดให้กับนักศึกษาสกร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านชาวตลาดและแจกริบบิ้นโบสีดำให้กับประชาชนผู้ใช้บริการณตลาดนัดเก้าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมห้องสมุดกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนโดยส่งเสริมการปลูกผักในชุมชนช่วยสร้างทักษะลดรายจ่ายและพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ลงทะเบียนหนังสือใหม่ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนและส่งเสริมการอ่านให้แก่ประชาชนผู้มาใช้บริการณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม จัดโครงการวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และการอ่านสำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์สนุกกับการเรียนรู้ งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บุคลากรในสังกัดสกรระดับอำเภอเชียงยืนได้จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติเพื่อปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความรับผิดชอบร่วมกันของบุคลากร วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานโดยเป็นการประชุมผู้ช่วยเหลือปฏิบัติงานอบต.ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสิริประภาหลงพิมาย ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเชียงยืนพร้อมคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอเชียงยืนเข้าร่วมการประเมินคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนจัดพิธีทำบุญประจำปีเพื่อความเป็นสิริมงคลณหอประชุมสกรระดับอำเภอเชียงยืน วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สกรระดับอำเภอเชียงยืน ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมออกบูธจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ณเทศบาลตำบลเชียงยืน วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสิริประภาหลงพิมายผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเชียงยืนพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสกรมหาสารคามเกมครั้งที่ สาม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสิริประภาหลงพิมายผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนเข้าร่วมการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรม หก สัปดาห์ประชาธิปไตยเพื่อเตรียมความพร้อมและดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสิริประภาหลงพิมาย ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเชียงยืน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดได้เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสิริประภาหลงพิมาย ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเชียงยืน พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารสินเกมครั้งที่สี่ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน จัดกิจกรรม สืบสานตำนานขนมไทยสวีทเฮริเทจเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และอนุรักษ์ภูมิปัญญาอาหารไทยให้คงอยู่สู่คนรุ่นใหม่ณสอรระดับอำเภอเชียงยืน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ได้จัดกิจกรรมโครงการสัปดาห์ประชาธิปไตย สร้างพลเมืองคุณภาพเคารพสิทธิหน้าที่และวิถีประชาธิปไตย ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ได้ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับการนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดมหาสารคาม งานงานนโยบายเร่งด่วน นอกส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืน ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตยในสังคมไทย ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ระยะที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรียบร้อยแล้ว และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนได้ดำเนินการประกวดสื่อสร้างสรรค์ ปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิด ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านสื่อสร้างสรรค์ประกอบบทเพลง บ้านเกิดเมืองนอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณค่ะ